ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apatcha Channel นะครับ วันนี้ อ่า เรามาที่โคกหนองนาครับ เราปลูก ไม้ป่าครับ เน้นไม้ป่า โดยใช้ยุทธศาสตร์กล้วยๆนะ ตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าอ่าหลังเกี่ยวข้าวนะ เข้าสู่หน้าแล้งแล้ว ตอนนี้เราก็ ห่มฟางไปแล้วนะครับ นี่เรามารดน้ำต้นไม้นะครับ ก็นี่ครับเป็น เป็นฟางที่เราเอามาห่มนะในพื้นที่ครับคลุม ดินฮะเอาไว้นะครับ ห่มดินฮะ ก็ร้อนครับยังไม่ได้ รดน้ำต้นไม้เลยฮะ ก็เดี๋ยวจะรดน้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นไม้นะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศก่อนรด รดน้ำต้นไม้นะ ฝั่งโน้นตอนนี้เราใช้ เครื่องตัดหญ้าครับในการปั๊มน้ำขึ้นมารดนะครับ นี่ก็ไม้แดงครับเริ่มโตแล้วนะครับ ปลูกก่อนฝนครับนี่สามเดือนนะครับ เพาะเองครับกล้าไม้แดง นี่มีแก้วมังกรนะครับ ไม้แดงเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ ไม้แดงแล้วก็มีผักหวานฮะนี่ ผักหวานต้นน้อยๆนะฮะ มองเห็นไหมเอ่ย ก็เพิ่งห่มฟางไปนะฮะ โอเค เราไปดู <laughs> ห่มฟางนาเลยนะครับ เฮ้รู้สึกว่าจะมีต้นยางนาอยู่ตรงนี้นะ ก็นี่ครับ เครื่องตัดหญ้าครับในการสูบน้ำครับ ที่เราปล่อย ปล่อยน้ำลงของไส้ไก่ครับโหน้ำไหลถึงนี้แล้ว เป็นคลองไส้ไก่แล้วนะครับ เดี๋ยวต้อง มารถฝั่งนี้บ้าง อันนี้ต้นพะยูงนะครับ เราปลูกระยะห่างศอกคูณศอกครับ น้ำล้นเลยครับตรงนี้ ประดูนะตรงที่น้ำลง ข้างต้นกล้วยครับ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่น้อยนะ ทำเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงคลองนี้หน่อยหนึ่งนะ ให้ชุ่มชื้นฮะ ก็คลองไส้ไก่ก็จะทำให้น้ำไม่ล้นขังที่ถนนนะครับ นี่มันก็เริ่มนะครับ เริ่ม แตกใบนะครับพวกต้นไม้ไอ้กล้วยใบต้นกล้วยนะฮะ ต้นไม้ก็สภาพนี้ครับสามเดือนครับ แล้วแต่บางพื้นที่บางจุดที่โดน ได้รดน้ำ เราไม่มีระบบน้ำมาก่อนนะครับ ก็มาดูกันนี่ พยุงนะ เพาะเองเลยพยุง ไม้แดงก็เพาะเองครับไม้แดงทนแล้งอยู่แล้ว ยางนาครับการทอแรกอยู่ยางนา ก็ปลูกทีทีเลยนะครับ ของเรา เน้นทีไว้ก่อน ให้ต้นไม้โตไปก่อนนะครับ คนก็กลัวรก แต่เรากลัวมันตายมากกว่าเนาะ ที่โฮมฟางนะ นี่ครับไม้แดง โอ้ยางนา สภาพนี้ครับเดี๋ยวก็สวยนะครับ นี่ถือว่า ถ้าได้น้ำนี่ก็น่าจะรอดแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม้ป่าแข็งแรงอยู่แล้ว ดูฝั่งนี้ ไม้แดงจะแตกยอดแล้วนะครับ ยอดมากไม้แดง มี ไม้แดงสองต้นเลย นี่ครับยัง ปลูกทั้งถุงเลยนะครับ อันนี้ผักหวานนะ อย่างนะ อันนี้ก็ไม้แดงนะครับ ตรงนี้ไม้แดงครับเริ่มแตกยอดแล้ว มีตัวแน่นอน มีผักหวานด้วยนะครับ อ่า นี่ไงครับผักหวาน ต้นนี้ ผักหวานป่า นี่ ตัวเล็กๆปลูกคู่ไม้แดงเลย ลงคลอง ไหลไม่เต็มตรงนี้ ตะไคร้ก็สวยนะครับรถใหม่ นี่จะเป็นเอ่อร่อง คลองไส้ไก่น้อยครับยาวไป อันนี้แม่ทำไว้ให้นะครับ หมดมาจากไหนเนี่ย ห่มฟางครับ ความชื้นก็ยังอยู่ได้ดีขึ้นนะห่มฟาง ก็อย่างนี้ก็ง่ายดีครับให้น้ำมันไหลเต็มที่เลย ฝั่งนี้บ้าง อันนี้มาโกโปรนะ ยกซ้ายยกขวาเลย เราถ่ายด้วยโกโปรนะ แต่เราเดินแบบไม่ <laughs> ไม่รู้ว่าภาพจะเป็นยังไงนะแต่ว่ากล้องเรา ยกซ้ายขวาตลอดนะ นี่ครับ ใส่เลยอย่างเงี้ยรอด เดี๋ยวสวยนะครับ เดือนเดียวรับรองเขียว อันนี้ทำท่าจะออกลูกแล้ว นี่เดี๋ยวก็สวยนะครับ เดือนเดียวเท่านั้นนะครับแตกยอดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็เขียวเต็มนี่แหละครับ ยิ่งได้น้ำนี้ด้วยโอ้โห ดีเลย โอ้ไม้แดงครับ ก็สภาพต้นไม้อย่างเงี้ยก่อนขึ้น ไม่ต้องกลัวครับรอดอย่างเงี้ยได้น้ำแล้ว ชิวๆพยุง บางคนไม่ได้รดน้ำเลยยังรอดเลยนะ แต่เรานี้เป็นดินดิน ดินที่ขุดสระไม่ได้เป็นหน้าดินนะมันก็เลยดูแลยากนิดหนึ่ง ถ้าเป็นหน้าดินตามทุ่งนานะปลูกสวยนะ พวกดันคะนาอะไรเงี้ย เพราะว่าฝั่ง ทางทางโน้นนะครับทางเหนือทางโน้นนะครับ เราปลูกแบบบนคะนาสวยกว่าทางนี้อีกครับไม่ต้องรดน้ำไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวเราปล่อย เติมน้ำแถวนี้ ก่อน สักต้นสัก เด็ดใบทิ้งเลย ก็วันไหนร้อนนี่ร้อนร้อนมากๆครับ อากาศอีสานบ้านเรา นี่ดินยุบเลย วันนั้นผมขับสิบล้อมาครับดินยุบเลยตรงเนี้ย ต้นไม้ ได้ฟางได้ความชื้นได้ความเย็นฮะ ดินชื้นอยู่นะได้อยู่ ยิ่งถ้าได้ฟางฟลูเมสด้วยโอ้โหสบายนะ อันนี้เรา เอามาร้อยก้อนนะครับก็ได้โซนนี้กับโซนด้านในตรงนี้ ก็ไม่ได้ห่มหนาเนื่องจากฟางนี้จะ